สวัสดี teaser นี่คือ teaser เกมที่ ศูนย์หนึ่งสอง กับเกมจริงหรือเท็จ True or False สำหรับวิธีการเล่นเกมนี้นะครับ ก็จะง่ายแสนง่ายดังชื่อเกมเลยนะครับ จริงหรือเท็จก็คือจากประโยค เราจะมีโจทย์คำถามขึ้นมาให้นะครับ อยู่ตรงนี้ มีประโยคคำถามขึ้นมาให้ แล้วเราก็แค่ตอบว่าช่องที่เราเห็นเนี่ยข้อความตรงเนี้ยเป็นจริงหรือเป็นเท็จ กติกาของเราก็มีแค่นี้เองนะครับ โดยเราสามารถกำหนดขอบเขตของตัวเลขได้นะครับ โดยการกำหนด min หรือ max ซึ่งถ้าเรากำหนดกำหนดเอาไว้นะครับ มันก็จะทำการสุ่มตัวเลข แล้วแต่โจทย์ที่เราที่มันจะโผล่ออกมานะฮะ ยกเว้นแต่การคูณหรือการหารนะครับ ที่ตัวเลขที่ถูกสุ่มออกมาจะถูกหารหารด้วยห้า อย่างเช่นถ้าหากว่าเป็นการคูณนะครับ ยี่สิบถึงห้าสิบ เนี่ย ก็จะอยู่ที่ สุ่มตั้งแต่เลขสี่ถึงเลขสิบคูณกันนะฮะ อ่า ซึ่งเวลาเราตอบก็กดแค่ true หรือ false เท่านั้นเองนะครับ สมมติโจทย์ข้อนี้บอกว่า ยี่สิบสี่ บวก สี่สิบสี่ บวก ยี่สิบเก้า บวก ยี่สิบหก เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ซึ่งมันบวกกันจริงๆแล้ว เก้าสิบสี่ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ข้อนี้เป็น false นะครับ ก็ นี่ เมื่อเราตอบแล้วนะครับ ตัวนี้จะมีการบอกว่าในความเป็นจริงแล้ว in real เลขตัวนี้เนี่ยออกมามันบวกกันได้ร้อยยี่สิบสามซึ่งเราตอบถูกเนาะ ตอบถูก correct ก็จะเพิ่ม ตอบผิด incorrect ก็จะเพิ่ม เราดูอีกสักข้อหนึ่งครับ เจ็ดคูณแปด ห้าสิบหก อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นการคูณง่ายๆเนาะ ก็ true ก็ถูกต้องนะฮะ ถ้าเราตอบผิดล่ะ ยี่สิบสามบวกสามสิบหก ลบสามสิบ มันต้องได้ ยี่สิบเก้า คำตอบเป็นสี่สิบ ก็ต้อง false เนาะ แล้วกด true ซึ่งมันผิดเนาะ อ่า ก็เลข incorrect ก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ บวกออกมาได้แค่ ยี่สิบเก้า จริงๆด้วยนะฮะ และนี่ก็คือเกม True or False หรือจริงหรือเท็จนะครับ <coughs> สำหรับวิธีการทำเกมนี้นะครับ หากคลิปวิดีโอนี้ได้ทำการลงไปแล้ว หนึ่ง วัน จะสามารถเข้าไปดูได้ที่ลิงก์ที่คำอธิบายใต้คลิป หรือกดที่ตัว ไอ ที่อยู่ตรงมุมบนขวาหน้าจอในตอนนี้ได้เลยนะครับ แต่ถ้าหากว่าคลิปนี้ยังลงได้ไม่ถึง หนึ่ง วัน ก็ต้องขอให้คุณผู้ชมรอคอยกันไปก่อนนะครับ และอย่าลืมติดตามช่องของ Ichiki Aseru และให้กำลังใจด้วยการกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เมื่อมีคลิปวิดีโอใหม่ลงด้วยนะครับ